เพ็ทพาเพลินเราอยู่กันที่กองกำกับการสุนัขตำรวจ โดยในวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมานี้ครับ ถือว่าเป็นวันพิเศษของเหล่าสุนัขตำรวจเลยก็ว่าได้ครับ เพราะเป็นวันคล้ายวันสถาปนากองกำกับการสุนัขตำรวจ และที่สำคัญปีนี้ครบรอบ หกสิบเก้า ปี ในวันงานครับยังได้มีพิธีประดับยศและมอบรางวัลให้กับสุนัขตำรวจดีเด่น ที่ได้ออกไปปฏิบัติภารกิจสำคัญสำคัญระดับประเทศครับ รวมถึงไขคดีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไอซ์หีบเหล็ก และคดีน้องชมพู่ครับ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับ มีพลตำรวจตรีพานพวรธนชากุลครับ ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ เป็นประธานในพิธีโดยมีการไหว้สักการะศาลพ่อปู่ชัยมงคล และวางพวงมาลัยอนุสาวรีย์สุนัขตำรวจครับ หรือว่าเจ้า เอ็กซ์ นะครับ สุนัขตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ เมื่อครั้งที่มีการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับขบวนการแบ่งแยกดินแดนใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับซึ่งเจ้าเอ็กซ์นะครับได้รับการขนานนามในฐานะวีรบุรุษสุนัขตำรวจ หลังจากนั้นครับถึงเวลาพิธีประดับยศและมอบรางวัลให้กับสุนัขตำรวจดีเด่นครับ ซึ่งปีนี้ครับมีทั้งสิ้น แปดสิบสอง ตัว แต่วันนี้ครับมีตัวแทนมารับรางวัลเพียง ยี่สิบ ตัวเท่านั้นครับ เนื่องจากส่วนที่เหลือเนี่ยติดภารกิจครับอยู่ในสถานที่ทำการเก็บกู้ระเบิด โดยสุนัขตำรวจนะครับจะมีการฝึกแยกตามสายงาน ตามประเภทการใช้ ไม่ว่าจะเป็นสะกดรอยติดตามคนร้าย ค้นหายาเสพติดเก็บกู้ระเบิด สาธิต ช่วยเหลือผู้ประสบภัย พิสูจน์กลิ่นของกลาง และภารกิจอื่นๆครับ ตามที่หน่วยงานตำรวจร้องขอ เห็นน้องๆได้รับรางวัลอันทรงเกียรติกันแบบนี้แล้ว ก็ตื่นเต้นแทนเลยนะครับ และที่สำคัญดีใจแทนมากๆเลยครับ สังเกตได้ว่าน้องๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย จากการมอบยศและรางวัลสุนัขตำรวจครับ วันนี้มีสุนัขที่ทำงานในคดีดังมากมายครับ และหนึ่งในนั้นก็คือไอร่าและโคล่าไอร่านะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์เยอรมันชัปเพิร์ดครับ เพศเมีย สีน้ำตาล อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือนครับ บังคับบัญชาโดยดาบตำรวจขวัญประชายิ้มแย้ม ส่วนโคล่านะครับเป็นสุนัขสายพันธุ์แมกยาวิสล่าครับ เพศผู้ สีน้ำตาล อายุ ห้า ปี สาม เดือนครับ บังคับบัญชาโดยจ่าสิบตรีธีรศักดิ์ทองเหมาะครับ ซึ่งทั้งสองนะครับไปด้วยกันและปฏิบัติภารกิจไขคดีในการหาคนร้าย ทั้งคดีน้องชมพู่และไอซ์หีบเหล็กครับหลังจากมอบรางวัลพร้อมประดับยศเป็นที่เรียบร้อยครับ จากนั้นก็จะเป็นการแสดงการสาธิตการปฏิบัติหน้าที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดรอยติดตามคนร้าย ค้นหายาเสพติด เก็บกู้วัตถุระเบิด สาธิตช่วยเหลือผู้ประสบภัย พิสูจน์กลิ่นของกลาง และภารกิจอื่นๆครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าสุนัขทุกตัวนะครับ สมแล้วครับที่จะได้รับรางวัล เพราะน้องๆเต็มที่กับการทำงานกันอย่างมากเลยครับแต่ถึงจะทำงานกันเก่งขนาดนี้ และน้องๆก็ยังดูสนุกสนานไปกับงานครับ เต็มที่มากๆ ต้องขอชื่นชมน้องๆ แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ ดีใจที่ได้เห็นน้องๆได้รับรางวัลอันทรงเกียรติแบบนี้ครับ ในครั้งหน้าเพ็ทพาเพลินจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ